เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เปิดเกียร์สอง มาเลยเกียร์สามนี่หว่า มาแล้วมาแล้วมาแล้วเกียร์สาม เกียร์สองเป็นร่างปืนใหญ่ เกียร์สามเปิดเกียร์สามมาแล้ว ไอ้โหดีมันอยู่นู่น เปิดด้วยหนังสติ๊กยางยืดโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่ะ หมัดปืนกล โอ้ยเยี่ยมันตีแรงนะ มันปลาฉมวกไปไหนแล้ววะนะ หมัดปืนใหญ่สเมัทโอ้โหต่อยบิงต่อยโอเค หนังสติ๊กยางยืด ปืนใหญ่โอเคหลบมันก่อน รีพลัง หมัดปืนกล ต่อยทะลุรอ โอเค หมัดปืนใหญ่โคตรแรงรอรีพลังก่อนนะ แม่งเก่งเวลาแปลงร่างแม่งเก่ง หลังโอ้โหสแตมป์อุ้ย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  อย่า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  หมัดปืนกล แตกไอ้เหี้ย